รถยนต์ไฟฟ้า
IONIQ ไฟว์ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป First Edition
ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แบตเตอรี่แรงดันไฟฟ้าสูง เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง
พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน เจ็ดจุดสี่ วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วิ่งได้ระยะทางสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เริ่มต้นการเดินทางขณะนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะทางการวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร กำลังจะเข้าโค้งลงทางพิเศษครับ เพื่อไปบางปะอิน เทิร์นเข้า
ไปกลับกรุงเทพพระนครศรีอยุธยา สองร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร เหลือแบตเตอรี่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขับขี่ได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ส่วนตัวคิดว่ากลมๆใช้งานจริงเร่งบ้าง ถ้าขับได้สัก สามร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นระยะทางที่เหมาะสม หากต้องเดินทางไกล
เหลือแบตเตอรี่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยชาร์จ
มีระบบชาร์จเร็วพิเศษ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ภายใน สิบแปด นาที
เลือกโหมดขับขี่ที่ Drive Mode Eco Normal Sport อยู่ที่ Sport เวลาปล่อยคันเร่งจะมีความหน่วงนิดนึงครับ ถึงถ้าเรากด Drive Mode ค้างไว้เนี่ยเขาขึ้นโชว์ว่าจะไปที่โหมดเรียกว่าโหมด Snow ด้านหลังพวงมาลัยมีแป้น shift เกียร์สำหรับการหน่วงความเร็ว แต่แท้จริงนั้นก็คืออย่างที่ทราบกันนะครับว่าเป็นการชาร์จไฟฟ้าคืน เมื่อเราหน่วงมาที่ระดับ สาม แล้วจะขึ้นว่า iPedal นั่นก็หมายความว่าถ้าเรากดบวกค้างไว้อีกทีนะครับ ก็จะขึ้นการชาร์จไฟคืนแบบ auto คืนเป็นแบบ auto เลยครับ แต่ถ้าเราจะกลับคืนไปเพื่อเราจะปรับระดับด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งกดมาที่บวกนะครับ ก็จะกลับมาที่ สาม กดมาที่สองนะฮะมันก็จะลดลงตามลำดับเรากลับคืนมาได้ครับ ตอนนี้แตะมาแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักคันเร่งไม่เบาโหวงจนเกินไปได้เขาเรียกว่าได้น้ำหนักที่ smooth
ขนาดยาง สองห้าห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ
ล้อ ยี่สิบ นิ้ว การเก็บเสียงเป็นอย่างไร การเก็บเสียงบนทาง on road เดินทาง บนทางพิเศษนี้ถือว่าเก็บเสียงได้ดีครับ ไม่หนวกหู แม้ยางจะมีขนาดใหญ่แต่ก็ไม่ส่งเสียงรบกวนจากซุ้มล้อ แต่ feeling การขับขี่ไม่ว่าจะเป็นความนุ่มนวลช่วงล่าง หรือแม้กระทั่งวงเลี้ยว การเก็บเสียงก็อาจจะมีความแตกต่างบ้างนะครับ เพราะว่าในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นกลางนั้นจะเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว ถ้าความเร็วสูงขึ้นแรงปะทะลมก็จะมากยิ่งขึ้น ก็จะมีเสียงเล็ดลอดมาแต่ว่าน้อยมากครับในเสียงลมที่ปะทะด้านข้างตัวรถที่เป็นทรงกล่องแบบนี้ ตำแหน่งเกียร์เป็นก้านอยู่ทางด้านล่าง มีขนาดใหญ่ใช้มือหมุนนะครับ D เอ็น อาร์ ถ้ากดด้านบนก็คือตำแหน่งเกียร์ P ต้องโฟกัสหน่อยนะครับในการกดตำแหน่งเกียร์หมุนไปข้างหน้าก็คือตัว D ครับ Drive ถ้าเราหมุนผิดมาด้านล่างเนี่ยก็เป็นตำแหน่งถอยหลังท่ามกลางจราจรแออัดครับในช่วงเช้ากำลังเดินทางไปอยุธยา ถ้าดูจากตรงด้านหน้ามองเข้ามาจะเป็นเหลี่ยมๆโดยรวมๆแล้วเนี่ยเหมือนเราอยู่ในห้องนั่งเล่น ในบ้านเลยนะครับ กระจกด้านหน้าเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็มองเห็นฝากระโปรงหน้า โอเวอร์แฮงหน้าหลังนะครับ มีระยะสั้น เลี้ยวโค้งเลี้ยวออกจาก จุดคับแคบซอกซอยนั้นก็เป็นไปอย่างธรรมชาตินะครับ ที่พวงมาลัยไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไม่มีตัว H ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Hyundai แต่จะมี สี่ จุดเรียงกันนะครับ Hyundai ให้ข้อมูลว่าเป็นจุด สี่ จุดนั้นเป็นสัญลักษณ์ใน ช่วงสงครามโลกครับ นั่นก็หมายถึงว่า สี่ จุดนั้นก็จะแทนตัวอักษรตัว H เพลิดเพลินก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับ เป็นแนวของ เรียกว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมหน้าจอขนาดใหญ่ สอง จอต่อกันด้านหน้านี่ฮะ แสงไฟดูขาวนวลเลยทีเดียว พวงมาลัยปรับได้ สี่ ทิศทาง เบาะผู้ขับขี่นั้นมีที่ดันอยู่ใต้น่องด้วยครับ แต่ผมไม่ได้ปรับนะ กลัวมันจะสบายเกินไป แต่ในฝั่งในส่วนของผู้ โดยสารด้านหน้านั้นก็ไม่ได้มีที่รองน่อง
เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้าพร้อมบันทึก สอง ตำแหน่ง เครื่องเสียงโบส
แผงประตูมีความเว้าขยับเขยื้อนตัวนะครับ ข้อศอกได้อย่างสบายๆ ด้านหน้านั้นช่อง ยู เอส บี มีให้ หนึ่ง จุดครับ เป็น Type A พร้อมกับช่องไฟ สิบสอง โวลต์ ช่องวางของก็จะอยู่ด้านหน้า แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้ามันเอื้อมไม่ถึง เพราะว่ามันจะกลายเป็นรถสไตล์ เอ็ม พี วี แล้วครับ จะมีช่องวางของอยู่ด้านข้าง
ช่อง ยู เอส บี สอง จุด แท่นชาร์จไฟไร้สาย
เรียกว่ากองรวมกันตรงนี้ได้เลยนะฮะ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำอีก สองขวดนะครับ สองจุดตรงนี้
ช่องเก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่ ให้ดูพื้นที่ส่วนหน้าครับ ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากว้างมาถึงผู้ขับขี่
และอีกหนึ่งจุดเด่นคือเบาะหลังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ อันนี้คือเลื่อนหน้าสุดแล้วนี่ครับ นี่ฮะเลื่อนหน้าสุดเลยครับ ฮะ แล้วก็สามารถจะคลิก ปรับระดับตาม สรีระของแต่ละท่านได้นะครับ คนในครอบครัวรวมถึงการปรับเอนเบาะหลังนี่ครับ ปรับเอนได้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดนอนสุดเลยครับ ก็จะสบายๆ ระหว่างรอชาร์จไฟฟ้าครับนั่งผ่อนคลายมาก มีที่พักแขนพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำ นักพิงศีรษะให้ถึง สาม จุด สามารถที่จะนั่งได้ถึง สาม ท่าน ถ้าเราไปทานข้าวใกล้ๆ มีราวจับโหนที่ ตรงข้างหลังคาสำหรับผู้โดยสารเบาะหลังพร้อมกับไฟส่องสว่างในห้องโดยสาร
ตาข่ายเก็บของหลังเบาะคู่หน้า
ม่านบังแดดเบาะหลัง ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เมื่อมานั่งเบาะหลังในท่าทางที่ผ่อนคลายครับ เหมือนห้องนั่งเล่นพื้นที่เหนือศีรษะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ กำปั้นนิดๆครับ มีพื้นที่เหลือผ่อนคลายสบายๆ กระจกหลังคานะครับ ขนาดกว้างมาจนถึงส่วนของเบาะท้าย แต่ว่า บนพื้นที่เหนือศีรษะนั้นเป็นมีเขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างที่สามารถที่จะบังแดดได้ หลังคากระจกมีม่านบังแดด เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ สองชิ้นมาเชื่อมกันครับ เมื่อกี้ปิดนะ อันนี้เปิด พื้นที่วางขาด้านหลังนั้นกว้าง มีช่องแอร์อยู่ที่เสา B มีช่อง ยู เอส บี Type A สองจุดช่องวางของ เบาะหลังพับราบเชื่อมต่อกับห้องสัมภาระ และที่เห็นเป็น แผ่นกันรอยนั้นนี่เป็นออปชั่นเสริมครับ เพื่อที่จะไม่ให้พื้นสกรปรกแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย เป็นพื้นที่สเปซ กว้างมาก
วางถุงกอล์ฟได้สะดวก
ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า มองไปที่กระจกนะครับ กระจกสองหลังก็จะมองเห็นรถด้านหลัง ผ่านทั้งช่องแม้ว่าจะมีขนาดที่พอดีพอดีกับตัวกระจกเลยครับ ถ้าผู้โดยสารนั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่ก็สามารถที่จะมองตรงกลางเห็นทัศนวิสัยด้านหลังได้เคลียร์ครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง แต่เมื่อเปิดฝากระโปรงหน้าออกมาแล้ว จะเห็น เหมือนกับเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ แต่นี่คือ ช่องเก็บของ
ซึ่งมีความลึกพอสมควร
ระบบความปลอดภัยตัวนี้เรามีระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ที่กันชนท้ายก็จะมีสัญญาณสีแดงเตือนนะครับว่ามีรถเข้ามา แถมมีกล้องด้วยนะครับ มีเปิดไฟเลี้ยวกล้องอยู่ที่บนหน้าปัดเป็นทรงกลมนะฮะ ก็จะมีระบบ เตือนเมื่อออกนอกเลนด้วยครับ ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ จะมีความหน่วงนิดๆซอฟต์ๆครับไม่หน่วง ดึงจนน่าตกใจ เวลาเราพุ่งไปข้างหน้านี่ครับ ก็จะมีระบบรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าเป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัย เรียกว่าจัดเต็มมา
เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮล และปรับระดับความสูงของไฟหน้า
มีกล้องรอบคันนะครับ สามารถที่จะปรับมุมมองได้ ขณะที่ด้านท้ายก็ปรับมุมมองได้ครับ หรือว่าจะเป็นแบบ สามมิติหมุนรอบฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงได้ครับ จุดสังเกตว่าเป็นรุ่นท็อปของ IONIQ ไฟว์ นั้นดูง่ายๆก็คือเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้ว
และหลังคากระจก รุ่นเริ่มต้นพรีเมียมราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Exclusive ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
รุ่นท็อป First Edition
สองล้าน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท IONIQ ห้า ยอมรับว่าราคาสูงสำหรับการแข่งขันในแวดวงรถยนต์ไฟฟ้า แม้ว่าจะเป็นที่น่าพอใจทั้งดีไซน์ภายนอก ความอเนกประสงค์ สมรรถนะ เพราะหากรถยนต์ไฟฟ้าตั้งราคาเกินล้านต้นๆ ถ้าไม่ใช่แบรนด์ high-end จริงๆ ก็จะโดนตั้งแง่ในสมรภูมิอันดุเดือดณเวลานี้
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าต้องไปทดลองนั่งและทดลองขับด้วยตัวของคุณเองนะครับว่าระยะทางรถไฟฟ้าในชีวิตประจำวันนั้นตอบรับกับการใช้งานของคุณหรือไม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ